การซื้อขายที่ดิน ที่เป็นนสสาม หรือว่า เราได้รับการยกให้จากบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ปู่ย่าตายายซึ่ง เขายกและก็ส่งมอบให้กับเรานั้น แต่ในการซื้อขายหรือว่าการยกให้นั้น ไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อ เจ้าพนักงานที่ดิน ซึ่งการยกให้นั้นถูกต้อง สมบูรณ์ นะครับแต่ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นโมฆะ หลังจากนั้นต่อมา แล้วก็มีทายาทหรือว่ามีบุคคลอื่นซึ่งเขา เอ่อ เขามาฟ้องร้องหรือว่าเจ้าของเดิมถ้าเป็นสัญญาซื้อขายเจ้าของเดิมก็มาฟ้องร้องขับไล่เรา เราจะอ้างเหตุการครอบครองหรือครอบครองปรปักษ์ได้อย่างไรหรือไม่ นะครับ มีคดีคดีหนึ่งหรือว่าหลายคดีที่ทนายได้เข้าไป ต่อสู้ <coughs> ซึ่งเจ้าของที่ดิน เขาได้ยกให้ยกที่ดินให้ กับ จำเลย แต่ในขณะที่ยกให้นั้นเป็นที่ดินยังเป็นนสสามอยู่ หลังจากนั้นประมาณ สิบกว่าปีก็ได้เปลี่ยนจากนสสาม กลายเป็นโฉนด เมื่อเป็นโฉนดแล้วประมาณต่อมาอีกประมาณสามปีก็ได้ ผู้ที่มีชื่อก็ได้มาฟ้องขับไล่ จำเลยผู้ที่ได้รับการยกที่ดินให้นั้น เรื่องนี้เกิดขึ้น ขณะที่จำเลยได้รับการ ยกให้ที่ดินแล้วก็ส่งมอบแล้วก็เข้าไปทำประโยชน์ในขณะนั้นยังเป็นที่ดินนสสามอยู่ แต่ระหว่างที่เป็นที่ดินนสสามนั้นเมื่อได้ ครอบครองทำประโยชน์อยู่แล้วก็ไม่มีใครมาโต้แย้งคัดค้านในความเป็นเจ้าของ บุตรลูกหลานหรือเจ้าของเดิมก็ไม่ได้มาโต้แย้งส่งมอบการครอบครองทำประโยชน์อย่างถูกต้อง ไม่มีปัญหา เมื่อออกโฉนดแล้วประมาณ สองสาม ปีก็ได้มาฟ้องขับไล่ ต่อศาล เมื่อฟ้องขับไล่จำเลยก็ได้ให้การต่อสู้ ไปว่าที่ดินแปลงนี้เป็นการ ตนเองได้รับมอบ และก็ได้ครอบครองโดยสงบเปิดเผยโดยเจตนาเป็นเจ้าของเป็นเวลาเกินกว่าสิบปีแล้ว เมื่อมีการต่อสู้ขึ้นมาก็มีการเบิกความสู้คดี ฝ่ายโจทก์ ก็ได้เบิกความสู้คดีในเรื่อง ขับไล่จำเลยไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิที่จะอยู่ในที่ดินแปลงนี้อยู่ด้วยการละเมิด สิทธิความเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน จำเลยก็ได้นำพยาน ข้างเคียงญาติพี่น้อง แล้วก็บุคคลในบ้านมา นำสืบว่าตนเองนั้นได้ครอบครองโดยสงบเปิดเผยเป็นเจ้าของไม่มีใครโต้แย้งความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์และก็ได้ นำภาพถ่าย การครอบครองการสร้างบ้าน มาให้ศาลเห็นว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของอย่างจริง ผลคำพิพากษาศาลก็ได้วินิจฉัยพยานทั้งของโจทก์และของจำเลยแล้วเห็นว่าการนำสืบการสู้คดีการครอบครองปรปักษ์ ตนเองครอบครองเกินสิบปีนั้น ที่ดินเป็นโฉนดของบุคคลอื่น การที่จะครอบครอง ปรปักษ์ที่ดินของบุคคลอื่นนั้น ที่ดินนั้นต้องเป็นของคนอื่นอันนี้ถูกต้อง การครอบครองปรปักษ์นั้นต้องครอบครองที่ดินที่เป็นโฉนดเกินกว่าสิบปีหมายความว่าจำเลยนั้นได้ครอบครองที่ดินที่เป็นโฉนดของฝ่ายโจทก์ เป็นระยะเวลาสามปีกว่าการนับระยะเวลานั้นต้องนับตั้งแต่ ที่ดินนั้นเป็นโฉนดที่ดิน ออกโฉนดครั้งแรกเป็นโฉนดที่ดินเราไม่ได้นับตั้งแต่เราครอบครองนสสามคนะครับระยะที่เราครอบครองนสสามนั้นเป็นระยะที่เราไม่ได้ได้มานับรวมกับที่ดินที่ได้พึ่งได้ออกโฉนด ที่ดินนะครับ เมื่อจำเลย ครอบครองที่ดินโดยสงบเปิดเผยเป็นเจ้าของ จริงแต่ การครอบครองปรปักษ์นั้นต้องมีระยะเวลาสิบปีนับตั้งแต่ที่ดินนั้นเป็นโฉนดที่ดินการครอบครองของจำเลยนั้นไม่ได้ครอบครองปรปักษ์ นะครับ ศาลก็เลยพิพากษานะครับว่า ให้จำเลยนั้นได้ออกไปจากที่ดิน คดีนี้ก็ได้ ให้ความเห็น ได้ให้ประสบการณ์ความรู้ ที่จะให้เราสามารถที่จะนำไปปฏิบัติหาทางออกหาทางแก้ ว่าอย่างไรหาก คดีแบบนี้คดีเรื่องที่ดินเราไปซื้อมาหรือว่ามีบุคคลอื่นส่งมอบให้กับเรา <coughs> หากที่ดินนั้นเป็นที่ดินสกหนึ่งเป็นที่ดินนสสามนสสามค หากเราครอบครองเกินสิบปี ไม่ใช่หากเราครอบครองเกินหนึ่งปี เขาส่งมอบการครอบครองเขายก เราเข้าไปทำประโยชน์เหมือนที่ดินแปลงนั้นปลูกผลหาสินปลูกต้นไม้ปลูกสร้างบ้านเกินหนึ่งปีแล้วเราก็รีบไปร้องขอ สิทธิครอบครองตามประโยชน์ ต่อศาลเพื่อตนเองจะได้เป็นเจ้าของนสสามกหรือสกหนึ่งเพราะตนเองนั้น ทำประโยชน์เกินหนึ่งปีแล้วนะครับเราอย่าปล่อยให้ผู้ที่ เป็นเจ้าของสัญญาซื้อขายหรือผู้ที่มอบให้เจ้าของตัวจริงของนสสามนั้น ปล่อยให้เขาไปเปลี่ยนเป็นโฉนด หากเขาไปเปลี่ยนเป็นโฉนดเราจะเสีย สิทธิเสียหลัก เพราะว่า เมื่อเขาเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วเราไม่สามารถที่จะร้องขอสิทธิครอบครองได้หรือเราไม่สามารถที่จะร้องขอ การครอบครองปรปักษ์ได้เพราะเรายัง ครอบครองไม่ถึงสิบปีนับตั้งแต่เขาออกโฉนด ขึ้นมานะครับ <coughs> นี่คือเคล็ด ไม่ลับสำหรับทนายบอกให้รู้ว่าหากเรารับมอบที่ดิน ที่ไม่ใช่โฉนดอะไรก็ได้ ต้องรีบไปร้องขอสิทธิการครอบครองทำประโยชน์เสีย อย่าปล่อยให้เขา เจ้าของตัวจริงไป อย่าปล่อยให้เจ้าของที่มีชื่อในนสสามหรือว่าสคหนึ่งเขาไปออกโฉนด ไม่นั้นเราจะเสีย สิทธิหน้าที่เราจะเสียที่ดินแปลงนี้ไป นะครับ <coughs> แล้วก็การนับระยะเวลาการครอบครองปรปักษ์นั้นต้องนับตั้งแต่ ได้ออกโฉนดครั้งแรกที่ ที่ในโฉนด เราต้องไปดูวันที่ว่าวันที่ออกโฉนดนั้นนั่นคือวันแรกที่มีการออกโฉนดหากเราต้องการครอบครองปรปักษ์เราต้องดู ครบสิบปีแล้วโฉนดแปลงนั้น ถึงจะเป็นการครอบครองปรปักษ์และก็ ที่ดินแปลงนั้นเราต้องได้รับการส่งมอบ เราต้องได้ครอบครอง เป็นเจ้าของด้วย ความเป็นเจ้าของไม่ใช่ไปแทนเออไปครอบครองแทนคนอื่นหรือสิทธิการเช่าหรือ สิทธิเก็บกินหรืออยู่อาศัยไม่ใช่นะครับต้องครอบครองด้วยเราเองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้น ทำประโยชน์สร้างบ้าน แล้วก็เมื่อครบกำหนดสิบปีนะครับ ไปร้องขอครอบครองปรปักษ์ได้เลยเราจะได้ที่ดินแปลงนั้นมาโดยการครอบครองปรปักษ์ หากท่าน ทุกคนเมื่อได้ฟังคลิปนี้มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่องที่ดิน ที่ดินแปลงนี้ครอบครองปรปักษ์ได้หรือไม่เราครอบครองอย่างเป็นเจ้าของหรือไม่มีใครมาโต้แย้งสิทธิได้หรือไม่เราจะฟ้องแย้ง อย่างไรเราจะต่อสู้คดีอย่างไรว่ามันเป็นครอบครองปรปักษ์หรือหากเป็น อีกฝั่งหนึ่งเราสู้ยังไงว่าเขาไม่ใช่ครอบครองปรปักษ์ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ที่ดินแปลงนี้ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่องที่ดินไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่อง คดีอาญาหรือคดีอะไรก็แล้วแต่ ครอบครองปรปักษ์แต่เขาฝ่ายโจทก์ก็ไปแจ้งว่าบุกรุกต้องสู้คดีอย่างไรทำอย่างไรรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาหาทนายณัฐเมืองนครยินดีให้คำปรึกษาทุกคน